Ôi Có khi cay nó quá cho cái này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không ผมเลยเนาะอยู่มันหนึ่งล้านหนึ่งเซนมาบุญเลยโดยจะเป็นทั้งพ่อกับแม่เพิ่นเด้ออ่าอยู่ต่างประเทศเพื่อวดาบุญในชื่อชื่อแม่กับพ่อเพิ่นเกิดคอยกระลืมเลยเดี๋ยวคอยเชิญบอกจำหลังไหมเอาเป็นว่ามีอ่าแง่เจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเดี๋ยกชดจ่ายการน้ำมันเจ้าบุญเลยโดยขอบุญของคุณทั้งพ่อกับแม่เจดีเนาะจะช่วยการน้ำมันเดินทางไป แต่ระวังสระบอนเนาะพ่อดีดีให้สุขการแสบายใจทั้งพอแม่เนาะสุการงานในกาขอให้รุงเรืองเจริญก้าวหน้าในาทีการงานเนาะสิ่งสําคัญก็คือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปเนาะสาธุ เปิดภาพมืวันนี้กับพี่เดอ้อพี่น้องเด้ออยู่ปตทเนะาะอ่ผู้ดีพี่น้องไอ้ก้อนนอกไปเวียกไปงานเนาะแกสะเอารถบำรุงมาล้างพี่นอ้องไงนักน่วงแล้วฮะโอ้เท่เท,ท,ที่นี่เนาะอ๋อฮะเด็กแว่นเล็กสะก้อย,อยอสองเท่แน่นอนเป็นปะ มัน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 รุ่นยังเไยนี่เทน่าเทน่าเทน่าบ่กุ้งเดียวกันจังก่รอแม่นบ่น่ะโอ้ไปแล้วพี่น้องเลยเออคาเกลีย่นี่เฮ้ยยังมีอยู่บ่ฮะยังยังยังลงเรืออยู่อีกเนาะคือได้เจ้าสองคนน่ะเอาสบายดีพี่น้องไงเด้อดสบายดีมาล่างรถบ่ อพี่น้องไอ้คักกี้นี่นี่แตงคักแต่งแน่ด่เนาะแต่งเอามันมีแต่หางเด้่ไปซื้อมาใส่เบิร์ตแตงใหม่เบิร์ตจักไอ้นี่นะหัวหัวเด็กโอ้เก่งพ่อบุญลองนึหะจะลืมนะว่าเออคือเดะนี่ลองเนาะลองเนาะจะลืมแล้วจักตายครับเบิร์ต อ <s S ่านก้อนชิคี้่ะซึกษาบุงก้อนเด้อเบิ่งไหนเห็นลูกใหม่วะเทียบอมีมอีงลลองค่อยๆไปเด้อ ôi bocay ghim này đấy coi <laughs> <laughs> gì ca nó nhó chi kìa nó coi gì ơ lắm ơ ơ ca ơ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  lắm เพรขี้ไก <m> ่นึงกว่าเจ้าอะไรโอ้เมื่อยนะเมื่อยแล้วมันเมื่อยหมอบป่ะเอาะยันยันบรเบีดีโอ้หอพี่้งั่นมักไมักมันเนาะออ เดี๋ยวกันบาดโคได้กพได้เรียบร้อยบาดบ่มันื่อยคางไปเสียงมันมวนเนาะเสียงมันมวนเทหน้าเลยรเ่อรอเทหน้ารเทน้ากระปองป่อ่านี่เตกยตุ๊กภตุ๊กูน่าจะต คักได้พี่น้องเไยแต่ก้อนคอยเคยมีได้มาบุญมีแต่ก้อนนะก็มีด้วยก้อนทดี๋ยวว่าตะกี้พี่น้องเไยหลายปีขึ้นหลังแล้วแต่ยังเป็นวัยรุ่นคุาชื่อมาฮะโอ้คักไดเออหด้วยด้วยนะเหือนถิมินเทน่าที่บ่โอ้คักคักพี่น้องเไยเออเนาะ บ่าเขาเมื i, <laughs> ่อยนะมันนี <poke> ่ก no ี ę? ่นี่อันอันเจ้เอียงข้างนี่เอียงเอียงกัมเบกบ่กัมเบกก่อยก็นนึกว่าปีกเจ้าฮักที่หลอกเออยังเอขาตั้งหันนะนี่บ่นี่น้องเดี๋ยววันนี้ไรชงมันนะนี่บ่ใส่หมอบใส่หมอบไม่ให้ลมต้านเด้ลมต้านบวไยโอ้โหมีบแค่ไปเลยนะนี่ <T t เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนัเลยเปนป่ะโบได้ดรอเยรอบได้เคยวหรเอ่รเทไรอันเต่งรถคันนี้นะนอะไอเดาาไฮเดาเปนเทไรไล่มาแบบเป็นคันแยังสมบูรณ์แบบดูบอสว่าจังไรด้าแมนัน้บูรเลยแบบดักเอือแ่มนอแม่นอเลย พอย่าประกอบบนี้นีอหม่อที่ด่ใหม่ใหม่อย่างเลยพวกใหม่กวันมื่นฮะวันมื่นฮะเอาพอติจักมานีเห็เิ่มรามเดือเล่จักนะชเดือนตองตองเถือเรที่สามนี่เตที่หนึ่งกระูกแหตองกระกแกะวดบ่ขวดไม่เห็ดไม่แต่อไปดันเลยวอดมันแห้งดิมันระบายทันกรกแตกเลย

ตู้เบ่งเด้อพี่พี่น้องเลยตักเดี๋ยน้องมาอืมได้เลยข้าจะตักเลยว่ะมันหักแห่งดันบ่ได้เนาะแม่ตักแม่ดีีน่มันสิปบเข้าทันอยู่บ่เ้ยบ่เพื่อนว่าวัยรุ่นไล่กันเลยฮะปบทันอยู่บ่เนี่ยใไล่ฮะเพื่อนวัยรุ่นไล่เลยมีเรื่องมีเล่ากันแล้วมาโรดมาโลดว่าจัน กักนีพี่น้องเนาะเนาะะยอมเลยยอมะายเนาะเมื่อยเมื่าเพราะดกความที่ว่ามักเนาะเอว่าแลสมนี่ว่าที่มียังนีสองตันมีดกับมีดดกับเค่อมีแรดเครื่องม้าท่านตัวนั้นมาจ๊กบอกมีบวกีบวเลยอัน้นเดือแต่โ้งห่างอันไหน จับงูบุญนลองดค่ะนหมอบไปสหมอบเห้เนี้ยจับมได้หมอบเลยลูหนงลูก่งลเลยโคตรลอัี่ลองไหมเนตมปีนหนเวลาติดแหลเวลาติดไม่อยากดันขึ้นเด้อพลูกมันใหญ่ถ้าติดดันจะขึ้นมาเลยจต้องติเียมัน่แงเลยอันนี้อันนี้าดพ่อนี่น่ะ

นี้เียกมกเมีกเมียกเมียกมนนั่นแหละเตียบร้แมนกต้องกลิ่มแล้วน่นครับมามามา ใคน้องมาวุ่นวายเอียงด้วยนี่โอ้โยไไไเด้อนี่มาลองเบิ่งกันนิพี่น้องเลยตปีกเตยไปแล้วจ้ะมียังกงก,กีนกระปองระอะไกี่กนจ้างนที่กระแลบกระแลบไปได้เพื่อนยังไี้พี่น้องเข่าวันนะเนะาะอด้วยด้วยรูป ทรงลักษณะของเพื Main ่นตั้งแบบที่เมนหนอในสุดแป้งว่าสันเบรกมันเป็นเบรกลังเบรกหน้าอีกตั <P> ้งหางนะเดืองเรื่องเนาะเบรกลังโบมีอเออเล็บไว้หันหน่อยนึงเนีนม่ตรหน้ายนะใส่คะแนนไรเบาโปไซเลยใส่ทุกอย่าง เปิดความสวยงามเนาะยูนอเลยอันนี้ปั๊มน้ำมันเพิ่นนี่เนาะแมนบอกปั๊มน้ำมันเบรกดิครับเนี่ยยูนอ้อยส่วนตัววัตุนี้นะป้าตู้ไฟปั่นเพิ่นอะไรมาครอบคองอยู่บริลล์ลอนมาได้แล้วก็คายออกขึ้นเ่าเม่นี่คายโอ้โหได้เนาะทุบตู้เนาะซีดจอดไว้เนาะโอ้ช่างขี้เข้าไปว่านมันก็เรียบร้อยแล้ว่ได้เนาะ บัดนี่บริัทได้เลยอืมบัดยกแล้วเรื่องรถแต่งนี่มันตั้งหวาล็อกนี่น้องแม่นเนื่องมาหน่กกินน้ำมันนี่แม่นเพิ่นแหละเนาะอ่าเจน่านี่ยชุดๆเลยแหละอ่าผมมีสองทอยู่หัเองอืมกินสองจังหวะเล่นสองทีน้ำเนยพี่น้องเยเนาะเอารถมาล่างวันที่มันนี่น้องแม่นแม่ตจอดไว้หลายเดือนเลยเขาชี้แนวว่าเลยอ่าทำความสะอาดเป็นก้อน อาเอาพีีน้องเลยทั้งโบุลก็ลดมาล่างด้วยกันครใส่ก็ดกุ่มกุ้มเนาะเนาะรมมันมีกันนี่ก็ได้อ่าก็เคยว่าเพื่อเพิ่นซีแรีลนะเนี่ยคำามืนนี่โบุลเนีบิกทักแล้วคัมมันโอบหลายดิจึงว่านี่เนิ่มเลยน่า้ายเลย่เอะอาเลบูมเนห่ยหน่อยไ้หเนหนึงัี่ยมฮงกบนักบ้ายนี่ นท้อำารือ่นหน่อยีลายก็มันเปช่างเขจำเป็นเนาะมานอย่างมันหลายเนาะใจชอบอย่ให้ติดูไดติดานจะมาลากตลอดดิแต่ว่ารถจักนีขั้นเทเรเนาะชาวพัอเน่ยมันมันมัไม่มีอย่างหลายดิคือว่าเนาะแต่รถใหญ่อกข้านเันนั่นอย ห่วยเป็นอะไรนี่นี่ยได้รับไม่นอนบ่อกข่าวนอนเปนบอดกิ๊วนอนน่บอนอนมุรับกันนะเออเออเป็นอะไรถามใน่ว่าเราก็ได้เอ่อเห็นเจ้าลงคลิปก็จังว่าไคเสียชีวิตโอ้แม่แม่แถวไงเม่แถวไงเม่ขบักนั่นกันเม่ของแม่เนาะแม่ของแม่ไปจอยเนาะคือแม่ย้ายเนาะย้ายเนาะไดเแ่าเนาะแม่เแ่าทวดสิเแ่าทวด อ๋อแม่ของแม่ป้าจ้อยแมนได้ล่มหายใจจากไปแล้วแมนโอ้โยพี่น้องเลยเช็คฟีเรากิดอะไรสามพันวาชั่ววันเจ็ดชิพหนึ่งนะขนักาาชั่ววัเนาะคนเจ็บป่วยเลยมันแบบหลังเหี่ยวยานไว้รับหนึ่งนเนาะคนบ้านเขามันกะทำนีกน้กันเท่าไหรสมควรแล้วคนบ้านเขาเจ็ดชิพ แปดสิบแปดสิบนี่เหี่ยวแล้วไดด้คืออ่าอ่อันยูต่างประเทศดูันอยู่ฝังไทยไหล่นบ้านเรื่องอยู่อาหารนี้อะจรย่างอาหารการกินเนาะมาหลักๆคือเิ่นเรียกเกี่ยวกับไทยกับนาตินเนาะทีนจะได้ข่าว้ยเพราะันเนาะเป็นโชว์บ้านดวนบ่บุญเป็นโลกยังจะเก้ากว่าโชวยูแต่ก็ว่าจะได้ถึงว่ามัดนะตอน หลังๆมากเลยครับถว่าไายแล้วโดยก่อนหนึ่งก็ว่าเป็นปอดเนาะเกี่ยวกับปอดน้ำเนยอ่าถือว่าค่อยดีเห็นแล้วยากเลยว่านี่ทั้งลูกชายล่าเรากับฝากเงินมาว่าที่ไทยค่อยแล้วฝาไปหาหมอมันด้โดยบอท่านใช่ไหบอท่านไม่มีผ่านหิบใจหรือเอ่อบอสาวใหญ่กัยังไม่ได้สร้างยังได้ละไม่ได้สร้างในล่าลูกหลานใช่ไ ทั้งเมเทัลเฟินกะัเปเล่นหาลัมสูกโอนเหมือนแล้วมากอะะ่ะจะขาดไหมภาพมันเลือดเลยแต่เป็นนัก<อ>กะดี่ตเน้อยอ๋อพอแสดงความเบใจใจน้ำเนาะ<อ>ข้างหนึ่งพี่น้องเองอ่านี่เป็นการจูนเสียทั้งญาติพี่พี่น้องทั้งนี่แหละอ่าเมียทั้งบ,บ่บุญหรือว่าแมเา่เท่าแม่เท่าแม่ยายเนาะแม่ตู้ ตู้เมตู้ของป้าจ้อยพี่น้องเไงเพราะว่าเทาเอิญกันในน้ำที่แหนเนาะบ้านเมืองเทาเอิญถ้าแม่ของแม่เทานั่นเอิญเทาเป็นลานเป็นเลนนี่นก็เอิญเมตู้งเอิญนั่นนั่นเละพี่น, <ขอ S 1> น้องเงเพราะตู้เมตู้เนาะแตื่นมาชื่นหนำในตอนตอนพอเพราะพอดีเห็นเห็นใน,นคลิปมือนน่าคอยยังว่าเอ้าตกใจเพื่อไถดูว่ะก็ไม่ได้หู้นะเออตื่นมาเนี่นดึกเนาะประมาณจังมุ้ง บ่ายสองกับตีสองเนาะต,ตีสองเห็นไหมกำลังวางเพื่อนี่กับนอนเึกอยูอ่แลเกือบเกือบตีหนึง่งเดีว่าเอาเชือบรับไปหน่อยหนึ่งอย่างนีโทรมาเขาแบบพลไปเลยแล้วตอนเพื่อนมาวันเพืเพินมอย่างนอน่ะอ่ามันกระเทินรทื่นมาบืนเช้าเพื่อนที่อามันมันว่าแล้วก็มันตเจ้งเลยเนาะองอรตีสองตีสามเลยคือว่าแล้วพี่นอนไง,นนนงนนนไปรอบเดียว วที่ผมผม,มืนบ่รวมมือนต่น่าะะว่า,างางุแหละลูกจันตุกบ้านะตกลูกเต่ายัางมาบวอ,อ๋อต้องไหวหลายขึ้นอยู่มาจากฟั่งไทยเนี่ยโอ,ยโอยา,าโวยใช่ละ,ะตลทเนี่นเป็นแบบกระตั้นหันไปแบบ อ่ายังบุตรันได้ลาลูกลาหลานชับเปลากันเลยแบบตุบปรับเลยขนาดตัวเต็มอยังบาเลเซีงบุฮูใช่ไหมอีกยันมาเดียวเราวก็แม่ไปเลยเนาะโทษเราหน่อันนี้พี่น้องไปชันบอแรกเนาะอยากนอนก็ไปหาเพิ่มพลังกันได้ไปา่อมันปิดหรือว่าไม่ชนเขานี่แหละอ่าจะแก้วจะไร เพิ่มพลังเน่ตไปนอกไปเพิ่อพลังเนะเอาใส่ไปนั่งพุ่นแล้วนั่งอยู่พุ่นแล้วไปครับแล้วน้องบอกกินกาแฟป่ะเอาจะแก้วไปยังกินแล้วเอ่อเอาเอาขี่รถรางหรือระวังเด้อร์รถทางปลอดภัยเอ่อแต่ว่าเป็นลึกบขี่ง <oh. ่ายเนาะ เสียงนี้ปุ๊บหรือวะไฟมักเสียงมั้นวะพ่นเนาะเนี่ยไฟมักเสียงอะไรทักแน่น่พี่น้องเไยเสียงไปเขาบูว่ะอืมรถหนึงอยู่พี่อ้าวก็ใจดอกพี่น้องไงวัยรุ่นเนาะมักแต่งมักซิ่งแน่ยนึงป่ะบ้านนี้หาช่างกาแฟกินก้อนท็ากก็ได้จักจอกจักใดก่อนนอกไปเวียกไปงานไปปุ๊บไม่ได้นั่งรถ่นได้นี่ก็ได้ โตป,ปั๊มไม่เงี้ยเนาอมาปั๊มนี้ป่ะ,ปะนี่พี่น้องเลยคิวเงาอยู่บ่นะสามลูกพูนคิวเงาอยู่บ่ได้ป่ะนี่่ยังมดิงินงะมาดิ้งิน

โอเคเนาะเอาง่ายๆโดดไปหน้อยไงเนอะโอ้ยใเทจะใจบอดนะเนอะนบไม่เคยเรียงเทเป็นยังไม่เคยเรียงเทเป็นยังมาทีไรมาทีไรคนนี้อืมเี๋ยวไปทำหน้าซะเนาะเออเอาเอาพี่น้องเลยครับวางนั่งแป๊บๆนี้ท่อนแม่เน่าแท้อันนี้ก็ได้ถ่ายก่อนสักหน่อยนึ่งปะเย็นดจ้อยๆบานนี้ เอ้าเอ้าพี่น้องเลยอยู่มุมนี้ป่อเสียงเพลงสีอยากลังแน้นหนึงพี่น้องเนาะได้อยู่ก็ได้อยู่เนาะกินกินมาล้หน่อยเอ้าพี่น้องกำร้ได้ผู้ได้คนเนาะหลังจากที่เราโมตูนได้ไปกินเข่ากับน้องมิ่งมือเช้านี่ก็ว่าโอ้หวงท่านเพื่อนอาชีพเบื้องคิมโปชก่อนคิดว่าข่อยลงไปก่อนเขียนน้ำได อ่าทั it, mm. ter, ้งประตูประติรงเด้อพี่น้องเด้อพอดีว่าอ่าแค่คือหูนั่นแหละเนาะการลงไปกับมีการมอดี้บาเตียงน้องมีดแต่ด้วยคู่วงกับพีิซซ่าร้อนเนาะด้วยเนาะเนาะอ่าแต่นตะเต็มแล้วพอดีทั้งปะตูกับประติไปร้องพี่น้องเลยเนาะกับมีแต่ว่าคนละการนาผ้าไหมเนาะแบบบางท่านิพรรษาที่ยังเบิ้งคลิปบูจบตามเบิ้ง เอาพี่น้องเไยวัววากันเนาะเต้าจันที่ว่าเนาะหอมไหมมันจะทานใจในนอนแหละบ่อบนเลยลักๆเลยแหละเนาะทานกินยังธรรมดาแม่นชาห้องมี่พี่น้องเไยตัวห้องมันโดตดโคก็ได้เลยทุกอย่างเข่าเนี่ยยางบุกินกยูเบื่อหนึ่งสองเที่ยงยินอยู่ได้เขากินมี่ยังก็ได้แมนแต่ตัวห้องเนี่ยู่ โอ้คืนหนึ่งตีไปแล้วหาล้อยความมีอมันความสีอร้อยแปดเก้าสิบเลยตีไปจักตัวเด้กลมๆหาล้อยไปฝัดเชนอีกันนอนสองคนสามคนบางทอนอนแม่เงินเบอดหลายเตอนแมนนั่นแหละเพื่อจะเซนหาแล้ะแมนเซนหาเตียงฟูบางบางบอลแลาะแมนักระเทงบางบอลกระเทงเลเตเป็นบางมองบางบอลเนาะ พี <ừ> ่น no ้องเออหลังจากกินกาแฟแล้วก็สีว้าวลายใยแห้งพี่น้องทั้งมะตูนกับสิมีเงินว่ากันตรงๆว่าได้เงินเงินน้อเงินให้เจ้านี่แหละกาเติมน้ำเงินน้ำมันที่ทั้งเมร้อนนั่นผูกพันที่ว่าให้ทั้งเฮาเป็นสะพานบุญเนนั่นแหละบ่บุญได้อยู่บ้านตรงมาไฟพ่อพี่น้องอาจชู้อยู่เนาะกับพอดีทั้งเมร์เป็นกัะฝากมาให้

มามาเท่าแต่สองล้านสองสองล้านสองาะว่าบครัเดี๋ยวคอยตีตีให้กับผมด้วยเนาะอยู่มันอ่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนมาบนเลยโดยก็เป็นทั้งพ่อกับแม่เคนเด้ออ่าอยู่ต่างประเทศเพได้แต่มาบนเลยชื่อชื่อชื่อแม่กับพ่อเพคนเกิดคอยกิดลืมเลยเดี๋ยวคอยเชิญบอกจำหลังไหมเอาเป็นว่ามี เอ่อใหญเจดียเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะอ่าจะชดใชค่าน้ํามันเจ้าออกบุญได้โดยขอบุญขอบคุณทั้งพ่อกับแม่จดีเด้อเนาะจะช่วยค่าน้ํามันอทางไปอ่าแระหว่างสระบอนเนาะขอให้พ่อเจดีมีสุขแสบายใจทั้งพ่อกับแม่เนาะรกิจการงานนก็ขอให้เือเจริญก้าวหน้าในการงานเนาะ สำคัญก็คือให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดีตลอดไปเนาะสชนะเนาะเป็นกระากความาโยบุญได้เรีนไดคลิปก็ว่าเร้าระบ่คือว่าบมสบายว่าสันเอาแล้วดยต้องยังเดือดจี้กระตุนกระตเจ็บเส้นเนี่นะเป็นยักอันนี้ชื่อยางยี้แต่ตัวนั้นมันพวอันตรายดีตนมันมองเลยนอกแบบไปบริเวณ คือตถึงแม่ประเด็นในคลิปมาแล้วอยากออกว่าเองอยู่ได้วยมือน่นอยากอยาขับรถออกมาเองแต่บว保卫แต่保卫หนักปวเนาะแม่นคือทางมันแบบเป็นทางนี่ไม่สนผือนออกมาได้เยอะแต่ว่าทางบ้านเฮาเปิด่องมาวิ่งเนาะทางบ้านเฮาออกมาวิ่งได้ได้ได้ปวดได้ดีได้พี่น้องเลยเนาะฮะโอเคันบาทนี่เนาะตั้งมาตยวจอมอบให้้นั่งเมดเดอร์แต่ขอบปวดขอบคุณเนาะโดยปอยพี่ปอ อยู่ดีมีเฮงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนลำล่ำเลยลุยตลอดปีและตลอดไปเนาะพอยม้าสบายกับพอให้ขับ,บขึ้นครับพอกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสุขกายสบ,บายใจสาธุเดนะ้อเนาะลำลำเลยลุ้ยสิ่งที่สำคัญทุกภาพทางกายต้องแข็งแกร่งท้าวชั้นัรกคลิปนี้ก็ว่าได้ใหญ่ห่างบุต้องยืดต้องเหยียพี่น้องอเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณท่าท่าคลิปนี้เนาะเอฟซีหรือว่าพี่น้องนะที่เข้ามาติดตามนับส้มคลิปจนจบโดยโปรแกรมโฆษณา เนาะสำหรับคลิปนี้โบตูนก็บุกบนลาไปก่อนพี่น้องเอยสบายดีเด้อบุบนเลยโดยพี่น้องไป